ปฏิจจสมุปบาทว่าด้วยสิ่งที่เป็นต้นเหตุใหญ่ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนิคมของชาวกุรุ ชื่อกัมมาสธรรมะ แคว้นกุรุ ครั้งนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทและนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นธรรมที่ลึกซึ้ง สุดจะคาดคะเนได้ แต่ถึงกระนั้นก็ยังปรากฏแก่ข้าพระองค์เหมือนกับว่าเป็นธรรมง่ายๆ พระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อย่าพูดอย่างนั้นอานนท์ อย่าพูดอย่างนั้นอานนท์ ปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นธรรมที่ลึกซึ้ง สุดจะคาดคะเนได้ ก็เพราะไม่รู้ไม่เข้าใจปฏิจจสมุปบาทนี้ หมู่สัตว์จึงยุ่งเหมือนขอดด้ายของช่างหูก เป็นปมหนุงหนังเหมือนกระจุกด้ายเหมือนหญ้ามุงกระต่ายและหญ้าปล้อง ไม่ข้ามพ้นอบาย ทุคติ วินิบาตและสงสาร อานนท์เมื่อถูกถามว่าเพราะสิ่งนี้เป็นปัจจัยชรามรณะจึงมีหรือ ควรตอบว่ามี ถ้าถามว่าเพราะอะไรเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ควรตอบว่าเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี เมื่อถูกถามว่าเพราะสิ่งนี้เป็นปัจจัยชาติจึงมีหรือ ควรตอบว่ามี ถ้าถามว่าเพราะอะไรเป็นปัจจัยชาติจึงมี ควรตอบว่าเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เมื่อถูกถามว่าเพราะสิ่งนี้เป็นปัจจัยภพจึงมีหรือ ควรตอบว่ามี ถ้าถามว่าเพราะอะไรเป็นปัจจัยภพจึงมี ควรตอบว่าเพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมี เมื่อถูกถามว่าเพราะสิ่งนี้เป็นปัจจัยอุปทานจึงมีหรือ ควรตอบว่ามี ถ้าถามว่าเพราะอะไรเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี ควรตอบว่าเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เมื่อถูกถามว่าเพราะสิ่งนี้เป็นปัจจัยตัณหาจึงมีหรือ ควรตอบว่ามี ถ้าถามว่าเพราะอะไรเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี ควรตอบว่าเพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี เมื่อถูกถามว่าเพราะสิ่งนี้เป็นปัจจัยเวทนาจึงมีหรือ ควรตอบว่ามี ถ้าถามว่าเพราะอะไรเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี ควรตอบว่าเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เมื่อถูกถามว่าเพราะสิ่งนี้เป็นปัจจัยผัสสะจึงมีหรือ ควรตอบว่ามี ถ้าถามว่าเพราะอะไรเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี ควรตอบว่าเพราะนามรูปเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เมื่อถูกถามว่าเพราะสิ่งนี้เป็นปัจจัยนามรูปจึงมีหรือควรตอบว่ามีถ้าถามว่าเพราะอะไรเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีควรตอบว่าเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเมื่อถูกถามว่าเพราะสิ่งนี้เป็นปัจจัยวิญญาณจึงมีหรือควรตอบว่ามีถ้าถามว่าเพราะอะไรเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมีควรตอบว่าเพราะนามรูปเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี ด้วยเหตุผลดังนี้แล เพราะนามรูปเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมีเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัยผัสสะจึงมีเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมีเพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมีเพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมีเพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉะนี้ อานนท์ข้อที่เรากล่าวไว้เช่นนี้ว่าเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมีเธอพึงทราบเหตุผลที่ชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมีดังต่อไปนี้ ก็ถ้าชาติคือชาติเพื่อความเป็นเทพของพวกเทพเพื่อความเป็นคนธรรพ์ของพวกคนธรรพ์เพื่อความเป็นยักษ์ของพวกยักษ์เพื่อความเป็นภูตของพวกภูตเพื่อความเป็นมนุษย์ของพวกมนุษย์เพื่อความเป็นสัตว์สี่เท้าของพวกสัตว์สี่เท้าเพื่อความเป็นสัตว์ปีกของพวกสัตว์ปีกเพื่อความเป็นสัตว์เลื้อยคลานของพวกสัตว์เลื้อยคลานไม่ได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆทั่วทุกแห่งก็ถ้าชาติไม่ได้มีเพื่อความเป็นอย่างนั้นของสรรพสัตว์พวกนั้นๆเมื่อชาติไม่มีโดยประการทั้งปวงเพราะชาติดับไปชรามรณะจะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่า ปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าอานนท์เพราะเหตุนั้นเหตุต้นเหตุเหตุเกิดและปัจจัยแห่งชราและมรณะก็คือชาตินั่นเอง อานนท์ข้อที่เรากล่าวไว้เช่นนี้ว่าเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมีเธอพึงทราบเหตุผลที่ภพเป็นปัจจัยชาติจึงมีดังต่อไปนี้ ก็ถ้าภพคือกามภพรูปภพหรืออรูปภพไม่ได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆทั่วทุกแห่ง เมื่อภพไม่มีโดยประการทั้งปวงเพราะภพดับไปชาติจะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่าปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า อานนท์ เพราะเหตุนั้น เหตุต้นเหตุเหตุเกิดและปัจจัยแห่งชาติก็คือภพนั่นเอง อานนท์ข้อที่เรากล่าวไว้เช่นนี้ว่าเพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมี เธอพึงทราบเหตุผลที่อุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีดังต่อไปนี้ ก็ถ้าอุปทานคือกามุปทานความยึดมั่นในกาม ทิฏฐุปทานความยึดมั่นในทิฏฐิ ศีลพตุปทานความยึดมั่นในศีลพจน์ หรืออัตวาทุปทาน ความยึดมั่นในวาทะว่ามีอัตตาไม่ได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆทั่วทุกแห่ง เมื่ออุปทานไม่มีโดยประการทั้งปวงเพราะอุปทานดับไปภพจะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่า ปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าอานนท์ เพราะเหตุนั้นเหตุต้นเหตุเหตุเกิดและปัจจัยแห่งภพก็คืออุปทานนั่นเอง อานนท์ข้อที่เรากล่าวไว้เช่นนี้ว่าเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เธอพึงทราบเหตุผลที่ตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมีดังต่อไปนี้ ก็ถ้าตัณหาคือรูปตัณหาอยากได้รูปสัทธตัณหาอยากได้เสียง คันธตัณหาอยากได้กลิ่นรสตัณหาอยากได้รส โผฏฐัพพะตัณหาอยากได้โผฏฐัพพะและธรรมตัณหาอยากได้ธรรมารมณ์ ไม่ได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆทั่วทุกแห่ง เมื่อตัณหาไม่มีโดยประการทั้งปวงเพราะตัณหาดับไปอุปทานจะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่า ปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าอานนท์เพราะเหตุนั้น เหตุต้นเหตุเหตุเกิดและปัจจัยแห่งอุปทานก็คือตัณหานั่นเอง อานนท์ข้อที่เรากล่าวไว้เช่นนี้ว่าเพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเธอพึงทราบเหตุผลที่เวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีดังต่อไปนี้ ถ้าเวทนาคือเวทนาที่เกิดจากจักขุสัมผัสเวทนาที่เกิดจากโสตสัมผัส เวทนาที่เกิดจากฆานสัมผัส เวทนาที่เกิดจากชิวหาสัมผัส เวทนาที่เกิดจากกายสัมผัสและเวทนาที่เกิดจากมโนสัมผัส ไม่ได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆทั่วทุกแห่ง เมื่อเวทนาไม่มีโดยประการทั้งปวงเพราะเวทนาดับไปตัณหาจะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่าปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า อานนท์เพราะเหตุนั้นเหตุต้นเหตุเหตุเกิดและปัจจัยแห่งตัณหาก็คือเวทนานั่นเอง อานนท์ด้วยเหตุดังนี้แล เพราะอาศัยเวทนาตัณหาจึงมี เพราะอาศัยตัณหาปริเยสนาการแสวงหาจึงมี เพราะอาศัยปริเยสนาลาภะการได้จึงมีเพราะอาศัยลาภะวินิชยะการกำหนดจึงมี เพราะอาศัยวินิชยะฉันทราคะความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจจึงมี เพราะอาศัยฉันทราคะอัจโชสานะความหมกมุ่นฝังใจจึงมีเพราะอาศัยอัจโชสานะปาริคหะการยึดถือครอบครองจึงมีเพราะอาศัยปริคหะมัจฉริยาความตนีจึงมีเพราะอาศัยมัจฉริยาอารักขะความหวงกั้นจึงมีเพราะอารักขะเป็นเหตุบาปพระกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมเกิดขึ้นจากการถือท่อนไม้การถือสัตราการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาทการพูดขึ้นเสียงว่ามึงมึงการพูดส่อเสียดและการพูดเท็จ อานนท์ข้อที่เรากล่าวไว้เช่นนี้ว่าเพราะอารักขะเป็นเหตุบาปอกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมเกิดขึ้นจากการถือท่อนไม้การถือสัตตาการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาทการพูดขึ้นเสียงว่ามึงมึงการพูดส่อเสียดและการพูดเท็จเธอพึงทราบเหตุผลที่อารักขะเป็นเหตุบาปอกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมเกิดขึ้นจากการถือท่อนไม้การถือสัตราการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาทการพูดขึ้นเสียงว่ามึงมึงการพูดส่อเสียดและการพูดเท็จดังต่อไปนี้ก็ถ้าอารักขะไม่ได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆทั่วทุกแห่งเมื่ออารักขะไม่มีโดยประการทั้งปวง เพราะอารักขะดับไปบาปอกุศลธรรมเป็นอเนกจะเกิดขึ้นจากการถือท่อนไม้การถือสัตราการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาทการพูดขึ้นเสียงว่ามึงมึงการพูดส่อเสียดและการพูดเท็จได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่าเกิดขึ้นไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าอานนท์เพราะเหตุนั้นเหตุต้นเหตุ เหตุเกิดและปัจจัยแห่งบาปอกุศลธรรมเป็นอเนกที่เกิดขึ้นจากการถือท่อนไม้การถือสัตราการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาทการพูดขึ้นเสียงว่ามึงมึงการพูดส่อเสียดและการพูดเท็จก็คืออารักขะนั่นเอง อานนท์ข้อที่เรากล่าวไว้เช่นนี้ว่า เพราะอาศัยมัจฉริยะอารักขะจึงมีเธอพึงทราบเหตุผลที่อาศัยมัจฉริยะอารักขะจึงมีดังต่อไปนี้ก็ถ้ามัจฉริยะไม่ได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆทั่วทุกแห่ง เมื่อมัจฉริยะไม่มีโดยประการทั้งปวงเพราะมัจฉริยะดับไปอารักขะจะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่าปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าอานนท์เพราะเหตุนั้นเหตุต้นเหตุเหตุเกิดและปัจจัยแห่งอารักขะก็คือมัจฉริยะนั่นเอง อานนท์ข้อที่เรากล่าวไว้เช่นนี้ว่าเพราะอาศัยปริคหะ มัจฉริยะจึงมีเธอพึงทราบเหตุผลที่อาศัยปริคหะมัจฉริยะจึงมีดังต่อไปนี้ ก็ถ้าปริคหะไม่ได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆทั่วทุกแห่ง เมื่อปริคหะไม่มีโดยประการทั้งปวงเพราะปริคหะดับไปมัจฉริยะจะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่าปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าอานนท์เพราะเหตุนั้นเหตุต้นเหตุเหตุเกิดและปัจจัยแห่งมัจฉริยะก็คือปาริคหะนั่นเอง อานนท์ข้อที่เรากล่าวไว้เช่นนี้ว่า เพราะอาศัยอัจโชสนะปาริคหะจึงมีเธอพึงทราบเหตุผลที่อาศัยอัจโชสนะปาริคหะจึงมีดังต่อไปนี้ ถ้าอัจโชสนะไม่ได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆทั่วทุกแห่ง เมื่ออัจโชสนะไม่มีโดยประการทั้งปวง เพราะอัจโชสนะดับไปปาริคหะจะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่าปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า อานนท์เพราะเหตุนั้นเหตุต้นเหตุเหตุเกิดและปัจจัยแห่งปาริคหะก็คืออัจโชสนะนั่นเอง อานนท์ข้อที่เรากล่าวไว้เช่นนี้ว่า เพราะอาศัยฉันทราคะอัจโชสนะจึงมีเธอพึงทราบเหตุผลที่อาศัยฉันทราคะอัจโชสนะจึงมีดังต่อไปนี้ ก็ถ้าฉันทราคะไม่ได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆทั่วทุกแห่ง เมื่อฉันทราคะไม่มีโดยประการทั้งปวงเพราะฉันทราคะดับไป อัจโชสนะจะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่า ปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าอานนท์เพราะเหตุนั้นเหตุต้นเหตุเหตุเกิดและปัจจัยแห่งอัจโชสนะก็คือฉันทราคะนั่นเอง อานนท์ข้อที่เรากล่าวเช่นนี้ว่าเพราะอาศัยวินิชยะฉันทราคะจึงมีเธอพึงทราบเหตุผลที่อาศัยวินิชยะฉันทราคะจึงมีดังต่อไปนี้ก็ถ้าวินิชยะไม่ได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆทั่วทุกแห่ง เมื่อวินิชยะไม่มีโดยประการทั้งปวงเพราะวินิชยะดับไปฉันทราคะจะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่าปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าอานนท์เพราะเหตุนั้นเหตุต้นเหตุเหตุเกิดและปัจจัยแห่งฉันทราคะก็คือวินิชยะนั่นเอง อานนท์ข้อที่เรากล่าวเช่นนี้ว่าเพราะอาศัยลาภะวินิชยะจึงมีเธอพึงทราบเหตุผลที่อาศัยลาภะวินิชยะจึงมีดังต่อไปนี้ ก็ถ้าลาภะไม่ได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆทั่วทุกแห่ง เมื่อลาภะไม่มีโดยประการทั้งปวงเพราะลาภะหมดไปวินิชยะจะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่าปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าอานนท์เพราะเหตุนั้นเหตุต้นเหตุเหตุเกิดและปัจจัยแห่งวินิชยะก็คือลาภะนั่นเอง อานนท์ข้อที่เรากล่าวเช่นนี้ว่าเพราะอาศัยปริเยสนาลาภะจึงมี เธอพึงทราบเหตุผลที่อาศัยปริเยสนาลาภะจึงมีดังต่อไปนี้ ก็ถ้าปริเยสนาไม่ได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆทั่วทุกแห่ง เมื่อปริเยสนาไม่มีโดยประการทั้งปวงเพราะปริเยสนาดับไปลาภะจะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่าปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า อานนท์เพราะเหตุนั้นเหตุต้นเหตุเหตุเกิดและปัจจัยแห่งลาภะก็คือปริเยสนานั่นเอง อานนท์ข้อที่เรากล่าวเช่นนี้ว่าเพราะอาศัยตัณหาปริเยสนาจึงมี เธอพึงทราบเหตุผลที่อาศัยตัณหาปริเยสนาจึงมีดังต่อไปนี้ ก็ถ้าตัณหาคือกามตัณหาภวตัณหาและวิภวตัณหาไม่ได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆทั่วทุกแห่งเมื่อตัณหาไม่มีโดยประการทั้งปวงเพราะตัณหาดับไปปริเยสนาจะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่าปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าอานนท์เพราะเหตุนั้นเหตุต้นเหตุเหตุเกิดและปัจจัยแห่งปริเยสนาก็คือตัณหานั่นเอง อานนท์ทำสองอย่างนี้ทั้งสองส่วนรวมเป็นอย่างเดียวกับเวทนาด้วยประการฉนี้ อานนท์ข้อที่เรากล่าวเช่นนี้ว่าเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมีเธอพึงทราบเหตุผลที่ผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมีดังต่อไปนี้ ก็ถ้าผัสสะคือจักขุสัมผัสโสตสัมผัส ฆานสัมผัสชิวหาสัมผัสกายสัมผัสและมโนสัมผัสไม่ได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆทั่วทุกแห่ง เมื่อผัสสะไม่มีโดยประการทั้งปวงเพราะผัสสะดับไปเวทนาจะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่าปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าอานนท์เพราะเหตุนั้นเหตุต้นเหตุเหตุเกิดและปัจจัยแห่งเวทนาก็คือผัสสะนั่นเอง อานนท์ข้อที่เรากล่าวเช่นนี้ว่าเพราะนามรูปเป็นปัจจัย ผัสสะจึงมี เธอพึงทราบเหตุผลที่นามรูปเป็นปัจจัยผัสสะจึงมีดังต่อไปนี้ การบัญญัตินามกายต้องพร้อมด้วยอาการเพศนิมิตอุเทศเมื่ออาการเพศนิมิตและอุเทศนั้นๆไม่มี การสัมผัสแต่ชื่อในรูปกายจะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่า ปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าการบัญญัติรูปกายต้องพร้อมด้วยอาการเพศนิมิตและอุเทศ เมื่ออาการเพศนิมิตและอุเทศนั้นๆไม่มีการสัมผัสโดยการกระทบในนามกายจะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่า ปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าการบัญญัตินามกายและรูปกายต้องพร้อมด้วยอาการเพศนิมิตและอุเทศเมื่ออาการเพศนิมิตและอุเทศนั้นๆไม่มีการสัมผัสแต่ชื่อจะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่าปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าการบัญญัตินามรูปต้องพร้อมด้วยอาการเพศนิมิตและอุเทศเมื่ออาการเพศนิมิตและอุเทศนั้นๆไม่มีผัสสะจะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่าปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าอานนท์เพราะเหตุนั้นเหตุต้นเหตุเหตุเกิดและปัจจัยแห่งผัสสะก็คือนามรูปนั่นเอง อานนท์ข้อที่เรากล่าวเช่นนี้ว่าเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมี เธอพึงทราบเหตุผลที่วิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีดังต่อไปนี้ ก็ถ้าวิญญาณจักไม่หยั่งลงในท้องมารดานามรูปจะก่อตัวขึ้นในท้องมารดาได้หรือท่านพระอานนท์ทูลตอบว่าไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ก็ถ้าวิญญาณหยั่งลงในท้องมารดาแล้วล่วงเลยไปนามรูปจักบังเกิดขึ้นเพื่อความเป็นอย่างนี้ได้หรือท่านพระอานนท์ทูลตอบว่าไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าก็ถ้าวิญญาณเด็กชายหรือเด็กหญิงผู้เยาว์วัยจะขาดความสืบต่อนามรูปจักเจริญงอกงามไพบูลย์ได้หรือท่านพระอานนท์ทูลตอบว่าไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า อานนท์เพราะเหตุนั้นเหตุต้นเหตุเหตุเกิดและปัจจัยแห่งนามรูปก็คือวิญญาณนั่นเอง อานนท์ข้อที่เรากล่าวเช่นนี้ว่าเพราะนามรูปเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เธอพึงทราบเหตุผลที่นามรูปเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมีดังต่อไปนี้ ก็ถ้าวิญญาณจักไม่ได้อาศัยนามรูปชาติชรามรณะและความเกิดขึ้นแห่งทุกขสมุทัยจะปรากฏได้หรือท่านพระอานนท์ทูลตอบว่า ปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าอานนท์เพราะเหตุนั้นเหตุต้นเหตุ เหตุเกิดและปัจจัยแห่งวิญญาณก็คือนามรูปนั่นเอง ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แลวิญญาณและนามรูปจึงเกิดแก่ตายจุติหรืออุบัติด้วยเหตุเพียงเท่านี้ จึงมีคำที่เป็นเพียงชื่อด้วยเหตุเพียงเท่านี้จึงมีคำที่ใช้ตามความหมายด้วยเหตุเพียงเท่านี้จึงมีคำบัญญัติด้วยเหตุเพียงเท่านี้ จึงมีแต่สื่อความเข้าใจด้วยเหตุเพียงเท่านี้ วัฏฏะจึงเป็นไปความเป็นอย่างนี้ย่อมปรากฏโดยการบัญญัติคือนามรูปย่อมเป็นไปพร้อมกับวิญญาณเพราะต่างก็เป็นปัจจัยของกันและกัน